ค่ะ
เดี๋ยวดิฉันเปลี่ยนบรรยากาศบ้างพาไปดูผลงานจบการศึกษาค่ะของว่าที่นักนิเทศศาสตร์รุ่นใหม่นะคุณอภิยาที่เราจะได้เห็นค่ะทั้งความพยายามและความคิดสร้างสรรค์นะคะในการนำเสนอรายการโทรทัศน์ที่ครบทั้งสาระและบันเทิงค่ะไปชมกันในงานวิก3ย่านเทค
ค่ะ
12 ลองมาดูซิเออค่ะ
คนบ้าปลูกต้นไม้แห่งอำเภอปรางกู่ เขาสามารถเนรมิตให้ปรางกู่ที่เป็นอำเภอที่แห้งแล้งที่สุดมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา โดยเหตุนี้ ทำให้บรรดาสื่อทั้งหลายต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก จนทำให้เกิดเป็นปรากฏการณ์ดาบวิชัย fever ร่วงเลยทำให้ปรากฏการณ์ดาบวิชัย fever
หากย้อนไปเมื่อ 8 ปีที่แล้วค่ะชื่อของดาบวิชัยนักปลูกต้นไม้ก็น่าจะพอคุ้นหูใครหลายคนกันอยู่บ้างนะคะที่เขาใช้เวลาตระเวนปลูกต้นไม้ตามที่ต่างๆตั้งแต่ปีพ.ศ.
ค่อยๆจางหายไปจากจอทีวี และห้วงเสน่ห์เสน่ห์ของคนไทยไปแล้ว ของชายสองวาเดินชุดหม้อห้อยแบกจอบแบกเสียมออกไปปลูก
2531 รวมกัน
ค่ะ
ต้นไม้
แล้วคุณอภิยามากกว่า
ยังจะมีอยู่ไหม
1 ล้านต้นเลยทีเดียว
หรือตอนนี้
อือหือค่ะ
ค่ะ จนสามารถเปลี่ยนพื้นที่แห้งแล้งที่สุดแห่งหนึ่งในอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษได้
ยังคงเป็นคนบ้าปลูกต้นไม้อยู่หรือเปล่า
เรื่องราวของเขานะคะถูกนำเสนอผ่านหน้าจอโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์อย่างต่อเนื่องค่ะแต่เมื่อเวลาผ่านไปก็กลับค่อยๆเลือนหายไปจากการรับรู้ของผู้คนในสังคมนี่จะเป็นที่มาให้2นิสิตค่ะกิรการอารีสินพิทักษ์กับศศิธรภัทรานิยมชนนะคะ
ค่ะ
นิสิตภาควิชาการสื่อสารมวลชนคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะทำสารคดีสั้นตอนต่อไปที่ใช้รูปแบบการนำเสนอสารคดีนะคะด้วยการตามติดชีวิตหลังจากเป็นคนดังในสื่อค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะแตกต่างจากรายการโทรทัศน์ทั่วไปใช่ไหมคะที่จะไปตามติดชีวิตของคนที่ยังเป็นกระแสอยู่ในตอนนั้น
อืม ค่ะ
ทั้งสองคนค่ะยกทีมกันไปถ่ายทำถึงจังหวัดศรีสะเกษนะคะเป็นเวลา 5 วันพาเพื่อนๆอีก2คนที่เรียนภาควิชาเดียวกันนี่แหละค่ะเป็นผู้ชาย2คนก็ขอไปเป็นช่างภาพให้หน่อยเพราะว่าเป็นผู้หญิง2คนเนี่ยก็อาจจะไม่ไหว
อืมอันตรายเนอะ
เวลาเดินทางก็ใช้รถยนต์ส่วนตัวค่ะก็เลยค่อนข้างจะทุลักทุเลสักนิดนึงเรื่องอุปกรณ์กล้องนะคะเครื่องมือถ่ายทำตัดต่อนี่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ค่ะเพราะว่าสามารถหยิบยืมได้จากภาควิชานะคะแต่ว่าที่ยากเนี่ยก็คือการบริหารจัดการเวลาค่ะที่ต่างคนเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนเพื่อไปถ่ายทำที่ต่างจังหวัดนะคะหรือว่าแม้แต่ในสตูดิโอของภาควิชาเนี่ยที่สามารถใช้ได้แค่1วันเท่านั้นถ้าผิดตรงไหนเนี่ยก็ไม่สามารถกลับมาแก้ไขได้อีกค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงน้องๆกันนะคะว่ากว่าจะออกมาเป็นผลงานก่อนจบแต่ละชิ้นนี่ยากขนาดไหนค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ไป survey ต้องไปศรีสะเกษก็ ไปกันสองคน
สองคนมีผู้หญิงสองคนก็ไปกันสองคนเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ นั่งรถทัวร์ไปลงผิดที่เจอแต่คนเขมรไปหมดก็แบบ นั่งรออยู่ที่ท่ารถ2-3 ชั่วโมงแต่สุดท้ายก็แบบ
แบบ นั่งงงๆกันนะพลังต้องใช้มากเพราะว่าเราต้องพลังในการคิดด้วยว่าเอ๊ะมีปัญหาตรงนี้เราจะแก้ไขปัญหายังไงด้วยแล้วก็สู้กับตัวเองด้วยว่าอย่าเพิ่งเหนื่อยนะอย่าเพิ่งท้อนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ก็คือไปถ่ายกันมันก็แบบมีเวลาจำกัดเนอะ
ใช่ใช่
วางแผนกันไว้3 วันอะไรเงี้ยหลายๆอย่างความพร้อมของเพื่อนที่เป็นตากล้องว่างไหมอะไรเงี้ยก็ระหว่างถ่ายมันก็ มีหลายอารมณ์อะทั้งแบบไม่ไหวแล้ว แต่ก็ต้องทำแต่แบบพอเห็นหน้าเพื่อนเห็นหน้าคุณอาเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ
ใช่
เออเขาพร้อมให้เราขนาดนั้นขนาดนี้อย่างเงี้ยก็
ไม่ต้องร้องไห้นะ
ไม่ร้องไม่ร้อง
รายการเราค่ะคือจะถ่ายทั้งวันนะคะในช่วงแรกๆชั่วโมงสองชั่วโมงแรกค่ะถือว่าปวดหัวมากเพราะว่า น้องพูดสิคือก่อนที่จะเข้ากล้องอะค่ะทุกคนดูเฮฮาปาร์ตี้มากแต่พอ5
ใช่
4 3 2 1นิ่งแล้วแบบอ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้แบบทำไมเมื่อกี้ยังมีความสุขอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังๆก็เลยแบบว่าโอเคงั้นเราจะไม่นับเราจะถ่ายไปเลยถ่ายไปเรื่อยนะคือมันจะได้วิธีธรรมชาติที่สุด
ใช่
7 ผลงานจากนิสิต 14 คนเป็นรูปแบบสารคดีสั้นและรายการเกมโชว์ค่ะ ที่มุ่งนำเสนอสาระเป็นหลัก เมื่อพูดถึงสารคดีนะคุณอภิยาหลายคนก็อาจจะคิดว่าน่าเบื่อหรือว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจยากนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าน้องๆทั้ง
ค่ะ
14 คนค่ะเขาพยายามเปลี่ยนมุมมองนี้ใหม่ ด้วยการใช้รูปแบบนำเสนอเช่น การเล่าเรื่องให้เข้าใจง่ายค่ะใช้ภาพเล่าเรื่องเป็นหลัก
อืม
หรือว่าการใช้ลูกเล่นกราฟิกเป็นตัวสร้างสีสันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็รายการโทรทัศน์ส่วนใหญ่จะเน้นเฉพาะความสนุกอย่างเดียวให้คนดูเสพง่ายไม่ต้องใช้ความคิดมากสักเท่าไหร่ ซึ่งก็ลืมคิดถึงการนำเสนอสาระหรือว่าสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมค่ะ ก็เป็นเสียงสะท้อนจากนักนิเทศศาสตร์รุ่นใหม่ ที่เห็นว่าควรมีรายการโทรทัศน์ประเภทนี้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ตัวหนูคิดว่ายังไม่มากพอค่ะ เพราะว่าเข้าใจด้วยความว่าคนไทยยึดติดกับคำว่าสื่อทีวีพอเปิดทีวีทุกครั้งเขาต้องการจะหาความบันเทิงก็จริง
ใช่
แล้วคนที่ทำสนองอ่ะก็คือให้แต่ความบันเทิงแต่มันไม่จำเป็นมันเพราะว่าสิ่งที่บันเทิงสามารถมีสาระได้ค่ะ
อืม
มันคือ edutainment ที่แบบเออสำหรับเมืองไทยเรายังไม่ค่อยเห็นชัดแล้วก็มีมากพอ
เราหวังลึกๆมาโดยตลอดนะครับว่าคนที่เรียนทางด้านสื่อสารมวลชนมาเนี่ยจะกลับเข้าสู่วงวิชาชีพสื่อสารมวลชน เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดคือเขาเป็นคนที่จะเข้าใจกระบวนการทำงานอย่างดีที่สุด รู้ว่าบทบาทหน้าที่ของตัวเองมันสำคัญอย่างไรต่อสังคม ซึ่งการที่รู้จักบทบาทหน้าที่ของตัวเองเนี่ยผมว่ามันจะช่วยทำให้สื่อมีคุณค่ามากขึ้น คงต้องใช้ระยะเวลา แล้วก็ใช้ พลังอย่างมหาศาล ในขณะที่สภาพสังคมปัจจุบัน ผมว่ามันมีสิ่งล่อตาล่อใจเยอะมาก หรือสิ่งที่ชวนให้เขาไขว้เขวได้มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง เงินที่มันเป็นอุปสรรคปัจจัยสำคัญอย่างมากที่จะทำให้เขา ไปทำงานเพื่อที่จะตอบโจทย์เงินมากกว่าที่จะตอบโจทย์ ความเป็นสื่อ